คาถามหาเสน่ห์รักแท้ เอ่ยชื่อแล้วภาวนาสั้นๆ คนนั้นรักเรา สวัสดีครับท่านผู้ชม เชื่อว่าใครหลายคนก็อยากเจอรักแท้กันทั้งนั้น พระคาถานี้ท่านว่าเหมาะกับคนโสดที่มองหากำลังใจจากใครสักคน ซึ่งเราเองก็ไม่ทราบแน่ว่าเราควรเหมาะสมกับใคร หรือคนไหนพร้อมที่จะเป็นเนื้อคู่เคียงข้างไม่วางมือไปจากกันกับเรา บทคาถามีอยู่ว่า โอมนะโมพุทธายะ พุทธังสรติ ธัมมังสรติ สังฆังสรติจิตตัง สมาเรมะมะเอหิเอหิชัยยะ เอหิสัพเพชนา พะโหชนาเอหิ ก่อนท่องก็ควรรำลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์แล้วตั้งนะโมสามจบ จากนั้นค่อยท่องคาถาบทนี้ สามหรือเจ็ดจบก็ได้ ท่านว่าไม่ว่าจะเดินทางไปไหน เมื่อไหร่มีจุดประสงค์อะไร ท่านแนะนำว่าควรท่องก่อนออกจากบ้าน เสกแป้งก็ได้ เสกปากเปล่าก็ดี เชื่อว่ามนต์คาถานี้อาจจะชักพาเนื้อคู่ให้โคจรมาพบกันโดยบังเอิญ อันนี้บุญพาวาสนาส่ง การสวดมนต์ก็เสมือนเป็นการภาวนาข้ามฝั่งผันของสะพาน ไปยังจุดหมายปลายทาง หรือหากการเดินทางนั้นมีจุดมุ่งหมายเพื่อพิชิตหัวใจของเป้าหมายที่เด่นชัดอยู่แล้ว ผู้เราก็จะมีพระคาถาอีกบทหนึ่งที่เหมาะสำหรับผู้ที่แอบหมายปองใครสักคนเอาไว้แต่ไม่กล้าสานสัมพันธ์ในจุดเริ่มต้น ไม่ว่าหญิงหรือชาย เพศไหนก็แล้วแต่ หากไม่ลองเราคงไม่ทราบคำตอบ จริงไหมครับ สำคัญสุดทั้งสองฝ่ายต้องโสดด้วยนะครับ คนมีคู่แล้วถือว่าไม่เหมาะไม่ควรอย่างยิ่ง ครูบาอาจารย์ท่านห้ามเอาไว้ ก่อนท่องควรรำลึกนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เราเคารพบูชา ให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทโธจับจิตธัมโมจับใจ สังโฆรักใคร่ พุทโธมามาธัมโมมามา สังโฆมามา นะเมตตาโมเห็นหน้ารักสนิท พุทธจับจิตทามิให้กำจัด ยะกระวัดจิต รักอย่าละ ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ช่องที่ว่างเอาไว้นั้นสำหรับใส่ชื่อเป้าหมาย แล้วก็นึกหน้าบุคคลคนนั้นไว้ในใจด้วย จะท่องสามจบก็ได้ เจ็ดจบก็ได้ ก่อนออกไปพบเจอใครคนนั้น พระคาถานี้ครูบาอาจารย์ท่านให้เสกแป้งเสกน้ำมัน หรือเสกสีผึ้งก็ได้ หากใครจะเสกปากเปล่า ได้ทั้งนั้นท่านไม่ได้ห้าม เชื่อว่าผลของพระคาถานี้จะส่งเราเข้าไปมีผลกับจิตใจของใครคนนั้นอยู่เนืองเนือง ความรู้สึกก็จะเอ็นเอียงมาทางเรามากกว่าเก่าก่อน ทีนี้โอกาสระหว่างความสัมพันธ์จะมากจะน้อยต้องขึ้นอยู่กับเราแล้วล่ะ หากหวังในทางเมตตาค้าขายหรือให้ผู้คนเอ็นดู เชื่อมั่นในถ้อยคำของเรา พระคาถานี้ชื่อว่าพระคาถาเมตตามหานิยม ท่องแล้วเชื่อว่าเพื่อนฝูงรักใคร่ ผู้ใหญ่เอ็นดู ผู้คนเมตตาสงสาร ก่อนท่องควรรำลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะเมตตาโมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู นะโมพุทธายะ นะมะอะอุ ท่านว่าให้เสกสามจบหรือสามครั้งก่อนออกจากบ้าน เสกแป้งก็ได้ เสกลิปสติกก็ดี เสกปากเปล่าได้หมด เพียงแต่ตั้งใจทำในสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านสั่งเอาไว้ให้ยึดความดีงามและศีลธรรมประเพณีเป็นหลัก ที่สำคัญเราควรตั้งจิตตั้งใจให้มั่น และรักเดียวใจเดียว ถ้าไม่โสดห้ามทำ และต้องขออภัยสำหรับท่านที่บอกว่าผู้เล่าอธิบายมากไปทำให้เกิดการรำคาญ ที่พวกเราทำเช่นนั้น เพราะสังเกตจากการตั้งคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้าน แน่ใจว่ายังมีผู้ที่ไม่เข้าใจอีกไม่น้อย หากท่านใดไม่ชอบจะเลื่อนผ่านไปอย่างสุภาพ จะถือว่าท่านมีการศึกษา รู้กาลเทศะ ทางเราก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างมาก ท้ายคลิปนี้ขอให้โชคดีเป็นของทุกท่าน โชคหมานเป็นของคุณผู้ชม ผู้กดไลค์ให้มีโชคล้นหลาม ผู้กดติดตามให้โฮมไว้แต่ความสุข โรคอย่าได้ไกล ไข้อย่าได้มี โชคดีล้นบ้าน โชคหมานล้นของในห้องให้มีแต่ทองคำก่อน ยามนอนก็ให้ได้เงินหมื่น ยามตื่นก็ให้ได้เงินแสน มีแฟนก็ให้ฮักให้หอมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ